หาบ่ล่ะ จอนนะ
เพราะว่ามันโตบ่เล็กเพราะว่าโอ้ยจะสิบอกไปก่อน เด็กถือซ้ายบักโตอยู่บักจอนอยู่น้ำบาม จอนอยู่หันบ่ ไปสิมากินซอยจุ๊นี่
บ้านละเสียง ว้าสินค้าราคาอยู่ไหน
ถ้ากิน
ตาม โอ้มีเด้อบ่บ่บ่มา โอ้ยลงน้อยนึงมันจะเป็นยังเขากินมากก็ได้
ฮะ
นี่มันเหละไม้มันก็สด
โอ้ขี่มา
แก้ว
ถ้าพอสั่งแล้วข้างยากเอาอยู่ละ ที่ลำ
เลี้ยงหน่อยหกสิบอะไรนะ
ให้นอนนะแม่มึงใส่น้อยนึงใส่มันใส่ใส่มันหก
นอนได้บ่
หมอนอนบ่
บ่นะอาบน้ำไปแล้ว อืม
แม่ไม่นอนก็ไปเด้ ไม่ใช่โอกาสนอนเนี้ยค่ะ ไม่เท่านี่แหละไม่เท่าใจนี่แหละ
ว่าเมียมันติดหัวอยู่เย็นคนสิบรอด
มันเป็นยังคือเป็นนางเขาไปเนี่ย
โอ้โห จะเล่นกับมาเดียวนะ
ไม่ได้สิโนตาย แกพอจะมาผักตัว
ใช่ไหม
ใช่พักใช่
ปักสู้
พักพักพักอันนี้สองแสน
สู้ห้องปวด ตอนนี้ได้กูใส่กระเป๋า
ลูกข้าวข้าวจะเว้นสุบอ
ใส่โค้งแล้วมันเยียบมันกิโลจ้าไปเอา
เอาเลย ตัวใหญ่ๆมั้ง
ขายมันหยำเลยที่
เออ
หยำเป็นเสียงไม่จอดจังไรเออ
แค้น
เป็นคลิปก็ยังไงต่อ
กูไปเท้าฝนตกผ่านโลก
อืม
แล้วเราจะบอกแล้วเขาบอกข่าวไปไปข่าวป่ะ แม่ป่าไปไหนได้นางเด้อแล้วสิได้ไปแค่พอโอ้
ผู้ใด
กูไปที่หมด
อืม
ไปรถก็โลกก็ได้แดงมาว่ะ
ก็ก็รู้ก็เลยว่าสิมานั่นเลยมา คือพ่อถามมาพี่เมื่อกี้นี่ เขาเล็กเอานั่นที่นอกเมืองนะ อันที่ใส่เห็ดอันนั้นน่ะ ของมันเป็นนี่คนช่วยจะพบกัน